ทนายความบอสพอลไม่กังวลการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม ยืนยันไม่ทำให้การสู้คดียากขึ้น เนื่องจากข้อหาหลักคือฉ้อโกงประชาชน ถ้าต่อสู้ได้ก็ไม่ต้องกลัว เพราะเป็นข้อหาที่ไม่หนักแต่มีความยุ่งยาก นายบรรณรักษ์เสริมทอง รองอธิบดีกรมป่าไม้เผยผลตรวจสอบการใช้ประโยชน์พื้นที่ไร่เชิญตะวันของพระววชิระเมธี จากภาพถ่ายดาวเทียมพบอยู่ในกรอบตามที่ขออนุญาต เตรียมลงพื้นที่วัดแนวเขตจริงอีกครั้ง ประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมสวมองสถานวิปัสสนาไม่น่าต้องใช้พื้นที่เป็นร้อยไร่ เชื่อกรมป่าไม้หาคำตอบได้ หากผลสอบไร่เชิญตะวันค้านสายตา ประชาชนจะโต้แย้งเอง นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผย การดำเนินการคดีดิไอคอนอยู่ระหว่างติดตามยึดทรัพย์สินอื่น ตรวจสอบผู้ต้องหา สิบแปด คน พบบางคนไม่ได้ยื่นแบบภาษี สามถึงห้า ปี พร้อมเดินหน้าเอาผิดต่อเนื่อง สทนช.ประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่ง ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ตุลาคม เนื่องจากฝนตกหนัก และอ่างเก็บน้ำบางแห่งมีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ